ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้มีใจรักในการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับนายฮ้อยสัญจร Channel ครับ Channel ที่จะพาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งงัว ตามทงตามทาตามไฮ่ตามสวน ตามคอกในหมู่บ้านครับ มื้อนี้นายฮ้อยสัญจรมีโอกาสมาที่บ้านเรื่องแฝกตำบลหนองหัวช้างอำเภอกันทรมจังหวัดศรีสะเกษครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งงัว แม่บอกใส่ใหญ่ครับผมถ่ายสูง165เซนติเมตรครับผม ใหญ่หนาลึก ผสม ฮูสตั้น999/1ไว้ครับผม เหมือนเดิมครับก่อนจะไปเบิ่งรายละเอียดของงัวแม่นี่ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นายฮ้อยสัญจรทำงานต่อไปครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งรายละเอียดของงัวแม่นี่กันครับผม ครับมาถึงของงัวแล้วครับพี่น้อง ก่อนอื่นนายฮ้อยสัญจรต้องเรียนพี่เรียนน้องก่อนครับผมว่า มื้อที่นายฮ้อยสัญจรไปเบิ่งงัว ที่คอกนะครับผมเจ้าของงอกเพิ่นบ่อยู่ที่คอกครับผมเพิ่นไปหางัวเนาะครับเนาะ นายฮ้อยสัญจรเลยบ่ได้มี เสียงสัมภาษณ์ สดของเจ้าของงัวเพิ่น มาลงในคลิปนะครับเด้อนายฮ้อยสัญจรจึงจะขออธิบายตามที่สอบถามเพิ่นมาทางโทรศัพท์นะครับผมแล้วก็ตามที่ไปเห็นตัวจริงนะครับเด้อ สำหรับงัวแม่นี่ เราไปเบิ่งรายละเอียดของงัวกันครับผม งัวแม่นี่นะครับเด้อเป็นงัว ผมบ่ได้วัดนะครับผมแต่ว่าทางเจ้าของงัวเพิ่น ให้ข้อมูลมาว่าท้ายสูงอยู่ประมาณ165เซนติเมตรนะครับผม เพิ่นบอกว่าเพิ่นวัดแล้วนะครับผม เบิ่งกกหางพี่น้อง กกหางใหญ่ครับผม เบิ่งครับผม งัวเชื่องนะครับจับปลายได้ครับผม เป็นแม่บอกไส้ใหญ่ครับผม เนี่ยครับผม เบิ่งกกหางเพิ่นครับผมเครื่องดำครับผม เบิ่งเนื้อหนังเพิ่นเบิ่งความย่นความหนาของเพิ่นครับผม เป็นแม่บอกใส่ใหญ่เนาะ เบิ่งบือครับผม บือลามก็ถือว่าสวยงามครับผม หูบ่ยาวเกินปากครับ โดยรวมถือว่าสวยครับงัวแม่นี่ เป็นงัว สาวท้องแรกนะครับเด้อ เพิ่นให้ความสูงมาที่165เซนติเมตรนะครับผมบ่ได้เอาตลับเมตรไปวัดนำนะครับผมเลยบ่ได้ยืนยันความสูงนะครับผมแต่เจ้าของงัวเพิ่นว่าเพิ่นวัดแล้ว เบิ่งเครื่องเพิ่นเด้อครับพี่น้อง ถือว่าสวยงามครับงัวแม่นี่ เท่าที่ผมไปเห็นตัวจริงมานะครับผม เนี่ยครับเบิ่งความย่นเบิ่งเนื้อหนังเพิ่นครับผม ขอบหูก็ถือว่าดำ เขาก็บ่ยาวปานใดครับแข้งขาใหญ่ครับผม เพิ่นบ่ได้ เอาออกมาย่างคอกให้เบิ่งนะครับเด้อเพราะว่าผมเข้าไปนะบ่เจอเจ้าของงัวเจอแต่ คุณแม่เพิ่นครับเป็นยายถือเป็นผู้สูงอายุแล้วครับเพิ่นจับงัวบ่ได้แล้ว เบิ่งภาพจากมุมกว้างครับผม หนาลึก ใหญ่ครับผม แข้งขาใหญ่ครับผมเบิ่งคุณแม่เพิ่นนะครับคุณยายที่เพิ่นยืนอยู่ กับงัว คนละเบอร์กันเลยครับ ก็ถือว่าเป็นงัวที่เชื่องนะครับผมกินหญ้าค่อนข้างดีนะครับผมมื้อที่ผมไปก็คือกินบ่หยุดกินบ่เซาเลยเบิ่ง ท้ายครับผมหนาครับผม เบิ่งครับผมแข้งขาเพิ่นนมกะซีเต้าปกติครับ หางกะลามครับผมเกือบถึงพื้นนะครับผมหามดำบ่มีดอกครับผม พี่น้องเบิ่งเอาเด้อผู้ใดมัก ตัวนี้ก็ถือว่าอนาคตแม่บอกชั้นดีเลยครับ เท่าที่ผมไปเบิ่งมานะ นอกกะถือว่าตั้งนิดหน่อยบ่ได้สูงแห้ง ถือว่าโดยรวม งามครับงัวแม่นี่ แข้งขาก็ดีครับผมแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ย่างให้ผมเบิ่งนะครับเด้อ แต่ว่าทาง เจ้าของงัวเพิ่นก็บอกว่างัวนั่นบ่มีตำหนิประกันตำหนิทุกอย่างขาทุกขาถอน เบิ่งข้อขาเบิ่งแข้งขาเพิ่นครับถือว่าใหญ่หนา ลึกครับไผกำลังมองหาแม่บอกเข้าคอก เพิ่นผสม เจ้าฮูสตั้น 999/1 ไว้ครับผมมีใบมีหลอด ผสม วันที่25เมษาจะเข้า3เดือนครับผม แต่ว่าทั้งงวดตัวนี้ยังบ่ได้ ตรวจท้องนะครับผมเด้อ เพิ่นก็ประมาณว่าขายในราคานี้ก็คือ ราคาที่บ่ได้ประกันท้องให้ครับผมยังบ่ได้ตรวจหรือว่าผู้ใดอยากเอาหมอมาตรวจก็คือต้องไปคุยกับเจ้าของ งัวเพิ่นเองอีกทีนึงนะครับตกลงกันใหม่ เบิ่งความหนาความย่นเพิ่นครับ ใหญ่ครับผม เครื่องดำครับผมเบิ่งแข้งขาเล็บเพิ่นดีทุกอย่างครับผม ใครกำลังมองหาแม่บอกนักเข่าคอกครับ งัวตัวนี้ก็ถือว่าน้ำเลี้ยงถึงครับผมนะครับกินหญ้ากินฟางดี เบิ่งอีกมุมหนึ่งของเบิ่นเด้อ ผมถ่ายจากนอกคอกตัวนี้ เนี่ยครับผม ถือว่าใหญ่หนาครับผม งวดแม่นี่นะครับเด้อเพิ่นเปิดราคาค่อนข้างจะสูงนะครับผม เพิ่นเปิดไว้ที่ 250,000 บาทนะครับผม 250,000 บาทครับผม ผู้ใดสนใจนะครับผม ก็โทรไป คุย ไปต่อรองราคากับเพิ่นได้ครับแต่ผมแนะนำนะครับผมอยากให้ไปเบิ่งตัวจริงนะครับผมเพราะว่าราคางัวตัวนี้เป็นราคาที่สูง เลยอยากให้เขาไปเบิ่งตัวจริงมากกว่าครับผมจากวิดีโอ คือถ้าผมไป2คนผมจะไปยืนเทียบให้เบิ่งอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าผมไปผู้เดียว ก็เลยบ่ได้เทียบนะครับว่าจะให้เบิ่งความใหญ่ระหว่างคนกับงัว ที่ยืนประกบกันนะครับผมมันจะได้เห็นส่วนต่างว่า ใหญ่แค่ไหน แต่ในความคิดผมก็คือแม่นี่ก็ถือว่าใหญ่หนาลึกครับพี่น้อง เนี่ยครับผมเบิ่งครับผมงัวค่อนข้างเชื่องครับเบิ่งครับน้ำเลี้ยงถึงครับ หนา แผงคอแต่ว่างัวนี่เชื่องแห้งครับ เบิ่งครับผม หนอกเพิ่นตั้งๆเลยครับเบิ่งความย่นความหนาครับ เป็นงัวแม่สาวเด้อพี่น้องเด้อถ่าย165เซนติเมตร ผสม ฮูสตั้น999วันที่25นี่จะเข้า3เดือนครับยังบ่ได้ตรวจท้องครับ ข้อขาแข้งขากระดำครับข้อขาดำ เบิ่งความย่น เนี่ยครับแผงคอเพิ่น พี่น้องผู้ใดสนใจนะครับผมจะไปเบิ่งตัวจริงเข้าไปได้เด้อ ที่บ้านเรื่องแฝกตำบลหนองหัวช้าง อำเภอกันทรมจังหวัดศรีสะเกษครับผมเจ้าของคอกเพิ่นยินดีต้อนรับครับผมใครจะเข้าไปเบิ่งตัวจริงแนะนำให้ไปเบิ่งตัวจริงครับงัวแม่นี่เพราะว่าเป็นงัว ราคาค่อนข้างสูงครับผมเปิดสูงครับผม แต่ก็ว่าความหนาความย่นของเพิ่นก็ ถือว่า สมราคาล่ะครับผมถ้าผู้ใดมักกะไปต่อรองเพิ่นว่าลดได้อีกครับผม เดี๋ยวนายฮ้อยสัญจรจะให้เบอร์โทรเจ้าของคอกไว้เด้อครับผมถ่ายคลิปเหมือนเดิมครับผม ผู้ใดมักกะอย่าลืมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์หรือว่ากด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้นายฮ้อยสัญจรทำงานต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้นายฮ้อยสัญจร ขอลาพี่และน้องไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับผม